มาทำ แก้วน้ำเปล่าไปเป็นแก้วอืม
น้ำเย็น
อืม
วิธีมันทำไงอย่าลืมไปดูนะครับ
วิธีที่หนึ่งก็แช่น้ำเปล่า
ครับให้น้ำเปล่ามาก่อนครับ
หาแก้วครับแล้วก็แช่น้ำเปล่า แล้วก็เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
ครับต่อไปก็เอาเอากรรไกรมาติดเลยเลย เอากรรไกรมา
โอเค น้ำแค่นี้แหละ
โอเค
ต่อ ขึ้นมาครับ วิธีสองทายาหมอง
ครับ
เดี๋ยวครับ น้ำหมองเหลือง
ครับน้ำมันหม่อง
น้ำหมอง ต้องเป็นสีเหลือง
ไม่เป็นไรสีนี้ก็ก็ได้ โอเคครับ
เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวผมป้ายให้
มาป้ายด้วยกันครับ ต้องเยอะหน่อย เดี๋ยวมันไม่เย็น พอแล้วก็
โอเคครับน่าน่าน่าจะพอแล้วมั้ง
ยังครับยังครับ
โหย
อีกอีก
เปลือง
พอแล้ว แค่นี้น่าจะได้แล้ว
ครับ จางเอาไปเก็บครับ นะครับ หลังจากเสร็จแล้ว
มาครับเดี๋ยว เอา
ให้เอาแช่ดินครับ
ไป
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววัน เดี๋ยว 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 ผมใส่รองเท้าผู้ใหญ่ก็ได้ ว่ารองเท้าเด็กมันอยู่นั่น แต่ผมหาดินก่อน เอาดินตรงนี้เลยมั้งเนี่ย เออน่าจะใช้ได้อยู่นะดินตรงนี้ เออดินตรงนี้แหละใช้ได้แล้ว ครับมาแล้วครับใครจะไม่ปิดตู้ เคยเอาดินตรงตรงนี้ไปเลยครับคุณแสง นี่ดินตรงตรงนี้เลยนี่ นี่ ขุดตรงนี้ก็ได้นี่ ครับเดี๋ยวต้องเอาพลั่วมามามาขุดครับ ครับหาพลั่วพลั่วอยู่ตรงนี้ ลองเพชร
นี่กระบองเพชรครับ ที่ผมปลูกไว้ครับหักไปต้นหนึ่งแล้วครับ
ครับฝนมันฝนมันตกครับ
มันฝนตกแรงมาก
ชอบนะครับ ครับขุดขุดตรงนี้เลย
นี่ครับ ตรงนี้ใช่ไหม
อืมอย่าให้ไปโดนต้นอะไรนะ
แป๊บแป๊บหาที่อื่นก่อนที่มันกว้างๆหน่อย
นี่นี่นี่ตรงตรงตรงนี้ก็ใกล้
ใช่ไหมจะขุดหลุมใหญ่มาก
เดี๋ยวขอเวลาขุดแป๊บนึงครับโอเคครับให้ฝังไปห้านาทีครับนี่ครับผมฝังได้ได้ครับนะครับมาเริ่มนาทีกันแล้วนี่ให้ฝังไว้ห้านาทีนะครับ นี่ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตั้งนาทีแป๊บแป๊บนึงครับ ครับไปเลยห้านาทีนะครับเมื่อกี้ครับเราระหว่างถ่ายรอเราก็จะมา เดินเล่นรอ
เรามาชมไม้กัน
รอให้มันครบนาทีนะครับ มันต้องฝังไว้ห้านาทีผมดีนานาทีจากตรงนี้เดี๋ยวผมกะเวลาเอง
นาทีจากกล้อง
มันก็จะถึงเวลาอืมมันก็ต้องเป็นแปดนาทีนะครับ
มามาครับเดี๋ยวเรามาดูต้นไม้อะไรเราครับทุกคนอยากดูกระบองเพชรเหรอเดี๋ยวพาไปดูครับนี่ครับ
อาคุณแสงรีวิวรีวิวรอเลยเถอะแต่ว่าอย่าอย่าไปกดถ่ายนะ
ต้นนี้ผมซื้อมาครับเอ้ยมานี่หน่อยคุณก็ถ่ายถ่ายเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมอะไรทั่วๆไปครับนี่ครับต้นนี้ย่าผมซื้อมาเดี๋ยวเรามาชมอะไรทั่วๆไปครับขยะก็ยังไม่ได้ถือมาดูปลาเราปลาน่าจะตาย
สองนาทีแล้วแล้วนะครับ
ปลายัง
หนึ่งนาหนึ่งนาทีผ่านไปแล้วต่อไปต่อไปอันนี้ก็เป็นห้านาทียังไม่เริ่มครับเพิ่งหนึ่งนาทีผ่านไป
ผมว่าดินมันเย็นมากเลยคุณก็ลองมาจับดู
เออใช่เย็น
จริงครับ
มันเริ่มเกิดไอเย็นๆแล้วนะนะครับเห็นเห็นเห็นไหมครับเดี๋ยวเราไม่กินหรอก
แล้วเราจะทำอะไรล่ะ
ก็ลองจับดูอย่าอย่าเพิ่งแสงเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่เป็น
ผมจะกินใช่ไหม
นะครับคุณแสงลองกินดูนะครับว่ามันจะเป็นน้ำเหมือนเดิมไหมครับสองนาทีผ่านไปเลยอีกตั้งสามนาที
ดินดินมันก็ทำให้เย็นนะครับแต่มันไม่เหมือนตู้เย็นตู้เย็นมันจะทำให้เย็นมาก
น้ำ อืมยาหม่องยาหม่องก็ทำให้เย็นเหมือนกันครับยาหม่องยาหม่อง
นี่ถ้ามาทาตัวเรามันก็แสบใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่ใช่ ตัวเราอ่ะ อันนี้มันแก้วพลาสติกนะ
ใช่ครับ
ดูนาทีหน่อย ใกล้ถึงยัง
ยังครับเหลืออีกสามนาที
มา
ตรงนี้มันก็เริ่มรั่วแล้วนะครับ
มามามาเรามาลุ้นกันลุ้นตอนหน้า
ครับ ใกล้จะสามนาทีแล้วครับ
มาเดี๋ยวรอ
สามนาทีผ่านไปแล้วครับเหลืออีกสองนาที
มาเดี๋ยวรอมาเต้นรอครับแม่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  เราเคยดูหนังอันนั้นนะไม่ใช่ไม่ใช่หนังการแสดงอะ เขาทำโคตรตลกเลย เขาจุดไฟใช่ไหมเขาทำแบบนี้ แล้วไฟมันก็ไม่โดนเขาเลย โคตรมันใช่ไหมคุณก๊อตเขาก็ทำท่าตลกด้วย แบบนี้
ครับสามนาทีผ่านไปครับ
ใช่ไหมคุณก๊อต
ถ้านาทีนี้หมดก็คือ ก็คือถ้านาทีนี้หมดก็คือ ก็คือเหลืออีกหนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีหมด
มามายืนรอตรงนี้
ครับคลิปนี้ก็ขออัพไว้ด้วยด้วยครับบัตรไม่มีสาระครับ ไม่มีสาระตอนตอนนี้ครับ ครับใกล้จะสี่นาทีแล้วนะครับใกล้จะสี่นาทีแล้ว
มานั่งรอ
สี่นาทีแล้วครับอันนี้คือนาทีสุดท้ายแล้วครับ รอให้เลขนี้มันไปหก
ห้า
รอให้เลขนี้มันไปหกสิบก่อน รอให้หมายเลขตรงนี้สิบเอ็ดสิบสองอ่ะให้ไปหกสิบเออแล้วหมดจบห้านาที ห้านาทีก็มานานกันนะเนี่ย ห้านาทีกับห้าบาท
ห้าบาทโอ้โหโคตรไม่แพง ถ้าห้า
แต่แต่ว่าบางอันยี่สิบบาทผู้ใหญ่บางคนก็บอกว่าโอ้ยยี่สิบบาทต้องแพงนะ
บางบางคนก็เฮ้ยจิ๊บจิ๊บ นะ
ใช่ครับ
อย่างสี่สิบโอ้โหโคตรแพงลูกไม่เอาไปโรงเรียนหรอกเอาไปแค่ห้าบาท โอ้ยเอาไปล้านบาทเลย
ครับใกล้จะหมดนาทีใกล้จะครบห้านาทีแล้วครับครับใกล้แล้ว one two three go โอเคครับครบแล้ว
ไหนขอดูหน่อย
เก้านาทีแล้วเนี่ย มันผ่านไปแล้ว ครับลองมาดูครับดึงออกมาเลยครับ ดึงออกออกมาเลย
เดี๋ยวเพิ่งครับเดี๋ยวเพิ่งครับ ยังไม่เป็นผลครับ
เออ ดึงเลยเผื่อ ครับมันเกิดไอโอเคครับแกะแกะเทป
ไม่ต้องเปิดหรอก
ครับลองดึงดู เย็นไหมครับ
ไม่ครับ
ครับแสดงว่าผลนี้ไม่เป็นจริงนะครับ
แต่ผมดูในคลิปอะทำไมมันเป็น
อาจจะเขาหลอกครับ อาจมันจะเป็นแบบเพื่อความบันเทิงก็ได้ครับ ครับสำหรับขอลาไปก่อนครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับบ๊ายบายชู